ไม่ว่าเราจะให้เขานวดต้นคอ บ่าไหล่ หลังส่วนบนหรือหลังส่วนล่าง เราก็สามารถกำหนดเองได้ค่ะ ตัวนี้ลูกกลิ้งจะเริ่มการทำงานจากต้นคอค่ะ และมีถุงลมนวดฝ่ามือให้ด้วยค่ะตัวนี้ ในส่วนของลูกกลิ้งตอนนี้กำลังทำงานอยู่ที่หลังนะคะ เขาจะมีการนวดเคาะ นวดคลึง ผสมกันหลายรูปแบบค่ะ ตัวนี้ช่วยเยียวยาได้ดีเลยค่ะ เฉลี่ยชั่วโมงละไม่กี่สิบบาทเองค่ะ สวัสดีค่ะ นัทเชื่อว่าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนต้องประสบพบเจอปัญหาปวดเมื่อยกล้ามเนื้อในการทำงาน และการใช้ชีวิตประจำวัน เช่นการที่เราต้องตื่นเช้า นั่งรถไปทำงาน ปวดเมื่อยร่างกาย นัทเองก็เช่นกันค่ะ อยากนวด อยากดูแลสุขภาพตัวเอง แต่เวลาน้อยเหลือเกินค่ะ จึงได้ศึกษาหาข้อมูลและไปพบเจอกับเจ้าเก้าอี้นวด Amaxs รุ่น Smart Ezy 133 ตัวนี้เลยค่ะและสิ่งที่เจ้าเก้าอี้นวดตัวนี้สามารถทำได้นั่นก็คือ เขานวดคอบ่าไหล่ไล่ไปถึงน่อง ความพิเศษที่มีความแตกต่างจากรุ่นอื่นที่มีราคาใกล้เคียงกันนั่นก็คือนี่ค่ะ เขามีช่องนวดฝ่ามือให้ด้วยค่ะ เก้าอี้นวดตัวนี้เขายังสามารถเสียบชาร์จมือถือได้นะคะ เพราะเขามีช่อง USB ที่ฝังกับตัวเครื่อง และมีลำโพงในตัว ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธฟังเพลงในระหว่างการนวดได้ค่ะ ที่พิเศษไปกว่านั้นคือตัวนี้มีรีโมทที่ฝังกับตัวเครื่อง สามารถใช้งานได้ง่ายค่ะ ในส่วนของดีไซน์นะคะ ตัวนี้วัสดุโครงสร้างผลิตจากไมโครไฟเบอร์ ABS และห่อหุ้มด้วยหนัง PU เกรดพรีเมียม ดีไซน์คล้ายเนื้อผ้าค่ะ และเจ้าเก้าอี้นวดตัวนี้ยังมีขนาดกระทัดรัดประหยัดพื้นที่และสามารถเคลื่อนย้ายง่ายค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเล่าฟังก์ชันของรุ่นนี้ให้ฟังกันนะคะ เก้าอี้นวดตัวนี้ทำงานด้วยกัน 2 โหมด นั่นก็คือโหมด Auto และโหมด Manual ซึ่งโหมด Auto นั้นแบ่งออกมาเป็น 3 แบบค่ะ แบบที่ 1 เป็นการนวดทั่วร่างกาย แบบที่ 2 เป็นการเน้นนวดหลังส่วนบน และแบบที่ 3 เป็นการเน้นนวดหลังส่วนล่างค่ะ และในโหมดของ Manual นั้นแบ่งออกเป็น 4 แบบค่ะ แบบที่ 1 เป็นการนวดคลึง แบบที่ 2 เป็นการนวดกดจุด แบบที่ 3 เป็นการนวดคลึงผสมการนวดกดจุด และแบบที่ 4 เป็นการนวดรีดเส้นค่ะ ไม่ว่าเราจะให้เขานวดต้นคอ บ่าไหล่ หลังส่วนบนหรือหลังส่วนล่าง เราก็สามารถกำหนดเองได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองนวดกันเลยนะคะ ตัวนี้เป็นโหมดที่ 1 เป็นการนวดทั่วร่างกายค่ะ ตอนนี้เครื่องกำลังทำงานนะคะ ตัวนี้ลูกกลิ้งจะเริ่มการทำงานจากต้นคอค่ะ และมีถุงลมนวดฝ่ามือให้ด้วยค่ะตัวนี้ ตอนนี้เขากำลังนวดคอและในส่วนของบ่าไหล่นะคะ ในระหว่างที่เรานวดเนี่ยถุงลมก็จะทำงานไปด้วยค่ะ ในส่วนของถุงลมจะมีที่มือสะโพกและที่น่องค่ะ โปรแกรมนี้เขาไล่จากต้นคอถึงช่วงสะโพกเลยนะคะ ในส่วนของลูกกลิ้งตอนนี้กำลังทำงานอยู่ที่หลังนะคะ เขาจะมีการนวดเคาะ นวดคลึง ผสมกันหลายรูปแบบค่ะ และตัวนี้ยังมีความร้อน ช่วยให้ผ่อนคลาย ทำให้เลือดเราไหลเวียนดีขึ้นด้วยนะคะ เรายังสามารถปรับความแรงของการบีบของถุงลมได้อีกด้วยนะคะ และส่วนของลูกนวดด้านหลังเราสามารถปรับความเร็วได้ 3 ระดับค่ะ ความรู้สึกหลังการนวดนะคะ รู้สึกว่ากล้ามเนื้อที่ตึงที่เราปวดเมื่อยมา ได้รับการบำบัดและรู้สึกว่าปวดน้อยลงค่ะ ตัวนี้ช่วยเยียวยาได้ดีเลยค่ะ เก้าอี้นวดตัวนี้คุ้มค่ามากเลยนะคะ หลายๆท่านชอบไปเข้าร้านนวด ชั่วโมงละ 400-500 หมดทีกันเป็นพันเลยค่ะ แต่เก้าอี้นวดตัวนี้สามารถใช้งานได้ทุกวันทุกเวลาที่เราต้องการ ทุกคนในบ้านก็สามารถใช้งานได้ เฉลี่ยชั่วโมงละไม่กี่สิบบาทเองค่ะ การรับประกันของเครื่องนี้ รับประกันมอเตอร์ถึง 5 ปี วัสดุภายนอกและอะไหล่ รับประกัน 1 ปี แถมยังมีบริการหลังการขายที่ดี เพราะเรามีสาขาครอบคลุมทั่วประเทศ บริการติดตั้งและจัดส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะ เก้าอี้นวด Amaxs รุ่น Smart Ezy 133 รีบๆทักมาเลยนะคะ นัดแปะลิงก์ไว้ให้แล้วค่ะ